พวกเขาแอบซื้อของกันอยู่ครับตอนนี้
Workout คือออกกำลังกาย
มีคนแอบซื้อของครับ
เราไปโดดเชือก ไประวังนะเราเริ่มจากชั้นล่างสุดเลยว่ะ
เฮ้ย
ลองเดินเข้าไปดูหน่อยดิเป็นไรปะ
โดนต่อย
ไม่น่าเลยหรอนะ เดี๋ยวเราจะลองไปสำรวจข้างบนกันดูนะครับทุกคน
เฮ้ย ไอ้เหี้ย อ๋อ ไอ้สัตว์
ที่มันหาวง
เฮ้ย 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 โอ้ยควาย อย่าควาย
จะถ่ายปะเนี่ย
ถ่ายถ่ายถ่ายว่าหมดเลย เปิด
เอาเลย ข้างหน้าซ้าย แต่ตอนนี้
เหลือสองเปอร์เซ็นต์